มชาติชุดใหญ่ก่อน พี่ตุ๊ก
ได้ครับ
โปรแกรมได้แล้วใช่ไหมครับ
โปรแกรมนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ
เครื่อง
เทศ
น่ะ แจ้งเลยครับพี่ตุ๊ก
มาแล้วนะครับ อะไรนะครับ
แจ้งแจ้งเลยครับว่าโปรแกรมเราเจอยังไงบ้าง เดือนหน้าทีมชาติชุดใหญ่
โปรแกรม วันที่ ได้ยินไหมฮะ ได้ยินไหมครับ
ได้ยินครับผม
ชัดเจนฮะชัดเจน
ก็วันที่ สิบสี่ พยก็จะพบกับเลบานอนที่สนามธรรมศาสตร์ เดี๋ยวเวลาจะกำหนดอีกทีนะครับ
ครับ
แล้วก็ที่ สิบเจ็ด คือจะพบกับสปป.ลาวที่สนามธรรมศาสตร์รังสิตอีกเช่นกันครับ เดี๋ยวเวลาก็จะยืนยันอีกครั้งหนึ่งครับ
อ๋อทั้งสองนัดนี่เล่นที่ธรรมศาสตร์รังสิตหมดนะ
ใช่ครับ
อืมนะครับ เอ่อสปป.ลาวนี่มายังไงครับพี่พี่ตุ๊กหลายคนงงกันนะว่า
ก็
เอ๊ะไม่มีวี่แววมาก่อนเลยก่อนนั้นมันมีชาติโน้นชาตินี้เยอะแยะหมด เดากัน
ก็จริง
ที่สุดแล้วมาลงที่สปป.ลาวไง
คือจริงๆแล้วเนี่ย ทางสมาคมนะครับกับฝ่ายเทคนิคก็เราได้พูดคุยกันอย่างต่อเนื่องนะครับ แต่เผอิญเนี่ยทางอิชิครับก็
อืม
request มาว่านัดแรกเนี่ยอยากจะได้ทีมที่มีความแข็งแกร่งหน่อย เพราะว่าในช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยมีทีมที่คัดเลือกฟุตบอลโลกฟุตบอลโลกเนี่ย ในโลกใบนี้ทุกภูมิภาคเลยนะครับ ฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ทีมที่แข็งก็ได้เลบานอนมา แต่อีกทีมหนึ่งก็อยากให้ทีมที่ไม่แข็งแกร่งมากนัก
อืม
เพื่อจะเป็นการทดสอบ อันนี้เป็นคำ request ของอิชิอิเองนะครับ ตอนแรกนั้นสมาคมและฝ่ายเทคนิค
อืม
อยากจะเชิญทางด้านในส่วนของโซนคอนคาเคฟที่แดนแอนโทบาโก
ครับ
ในโซนนั้นเข้ามานะครับ แต่เผอิญอิชิอิเองนะครับ
อืม
ก็อยากจะได้ทีมที่ อันดับที่ อ่อนกว่าเรานิดนึงนะครับ เพื่อที่จะลอง
อืม
เพื่อจะเตรียมทีมเข้าสู่ เอ เอฟ เอฟ มิซูครับ
ครับครับ
ดังนั้นทางสมาคม ก็ ทำตามในสิ่งที่อิชิอิร้องขอมาครับ
อืมอืม นะครับ ก็สรุปแล้วว่าสองนัดนี้แน่นอนนะพี่หมอ
ครับ
นะครับได้ยินจากปากพี่ตุ๊กละตอนแรกผมได้ยินจากข่าวยังไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าตอนนี้ยืนยันเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า
ท่านกรมฟุตบอลแห่งประเทศไทยท่านนวลพันธ์ล่ำซำเนี่ยก็มีจุดประสงค์ที่อยากจะ เพิ่มศักยภาพให้ทีมชาติไทยนั้นอุ่นเครื่องกับทีมที่มี ranking ที่เหนือกว่า เพราะทีมชาติไทย
ครับ
ทางไปในส่วนของทิศทางที่ดีมากนะครับ ก็อยากจะจากแฟนบอลซึ่งเราก็เรียกศรัทธามาได้เยอะแล้วในรุ่นของในรุ่นที่
อืม
เป็นนายกสมาคมในรอบ หกเจ็ด เดือนนี้มา เพียงแต่ว่า
ครับ
นั้นเป็นคำร้องขอจากอิชิ ครับเพื่อจะทดสอบผู้
อืม
ดังนั้นผมก็เลยทำนายไว้ว่าผู้เล่นคราวนี้อาจจะมีผู้เล่นหน้าใหม่ๆที่อาจจะแปลกๆอาจจะไม่เคยเข้า
อืม
ทีมชาติเพราะว่าอิชิอิต้องการทดลองทีมเป็นอย่างมากครับ
อืมเอาง่ายๆคือ
นั้นสิบเอ็ด ในวันที่เจอกับเลบานอนกับ สิบเอ็ด ตัวแรกที่กับสปป.ลาวนั้น ขออนุญาตทำนายว่าทั้งสอง ทั้งสองเกมนั้นจะต้องมีเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นทั้งหมดเลยนะครับ
เออเออดีครับผมว่าดีดีได้ประโยชน์แน่นอนนะครับ แล้วชุด
คือ คือตอนนี้เนี่ยที่ผมทำงานกับอิชิมาเนี่ยฮะก็ต้องยอมรับ
ครับ อืม
แนวทางของอิชินั้นชัดเจนในแนวทางการเล่นมีปรัชญาที่ชัดเจนแล้วก็ต้องการให้โอกาสนักฟุตบอลไทยที่มีความสามารถในแต่ละสัปดาห์ให้มีโอกาสเข้ามาเป็นส่วนร่วมเกมแล้วก็โดยเฉพาะการเปิดทางให้กับดาวรุ่งต่างๆนะครับก็สิ่งถือว่าเป็นสิ่งที่ดีในการที่จะถ่ายเลือดใหม่นะครับไปสู่ในลักษณะของการพัฒนาอย่างต่อเนื่องครับ
ครับ อืม